อัปเดตสวนหน่อยจ้า ดูสิฟักทองผ่านมาสองอาทิตย์ ขึ้นเต็มเลยอะ เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูลูกทุกคน นี่เห็นไหมคะเหลืองเหลือง เหลืองสวยเชียว เหลืองทองเลยทุกคน นู่นอีกลูกหนึ่ง เยอะเลยนะคะเนี่ย นู่นอันนี้เขียวเหลืองโหสวยเลยสองลูกนี้สี สีสวยเลยค่ะ ดูมะเดื่อฝรั่งดีน่าเอ็นดูจัง เพื่อนเพิ่งเอาลงมา มันต้นเล็กๆอยู่อะ ต้นกล้วยก็โตแล้วทุกคน ต้นกล้วยก็โตแล้ว นี่ต้นพริกนะคะ ไหนมีพริกไหมนี่พริกสีม่วง สวยเชียว สีม่วงน่ารักเชียวค่ะ นี่พริกหยวก ดูซูเกตตี้กับแตงกวาญี่ปุ่น ทุกคนลูกกำลังมันเป็นเบาวับเชียว ผิวเงาดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวดูแอปเปิลปีนี้สิคะ อือหือลูกกำลังน่ารักเลยอ่ะ ดูทุกคน ต้นแอปเปิลโอ้โหดกเหมือนกันนะเนี่ย ดูพวงนี้พวงนี้ นี่ขึ้นมา ก็เยอะอยู่นะคะเนี่ย ต้นเล็กๆเอง นี่ขึ้นมาตรงนี้อีกทุกคน ตรงนี้มุมนี้เยอะมากเลย แอปเปิล ตรงนี้ก็มะระหวานนะคะกำลังขึ้นเลย ตรงนี้บวบยาวทุกคน กำลังเลื้อยขึ้นเลยอะ ดูเบอร์รี่ตัวนี้นะคะ ป้าไม่รู้จักอะ แต่ว่าเก็บไปทำแยมได้ คนที่ปลูกบอกนะคะ สามีเพื่อน เยอะเลยทุกคน นี่ดกเลย ใครรู้จักบ้างเนี่ย อืม ชิมแล้วมัน กลิ่นแรงๆอ่ะ ป้าไม่ค่อยชอบเลย ต้นทานตะวันก็มีนะคะ สูงท่วมหัวแล้วนู่น สลัดเหลือแต่ตรงนี้นะคะเนี่ย เพราะว่าเรากินหมดแล้ว กระหล่ำห่องามเชียวค่ะ โอ้โห ห่อหัวงามเชียวกระหล่ำตรงนี้ แล้วดูผักบุ้งสิ ผักบุ้งสวนนี้ โอ้โห
อืม สวยมากสวยมากนะ
ดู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  ต้นใหญ่มากเลยอะ
ต้นใหญ่ค่ะเอ้ย อืม
สวยอะ ปีนี้
อืมอืม
โอ้โห
อันนี้มัน
ดู
มันเอาแช่น้ำแล้วขึ้นยอดได้นะ
ต้นแมงลักทุกคน ผักอีตูพี่น้อง โอ้โห ผักอีตู ขึ้นงามมากเลยอะ
เนี่ย
โอ้โห สวยสุดๆ มุมนี้เรามีคะน้าด้วยค่ะ ดูคะน้าคะน้า นี่ตอนนี้นะคะ มารวมตัวกันแล้วทุกคน ทำปิ้งย่างที่สวนอีกแล้ว